สวัสดีค่ะ Farsaifarm นะคะ วันนี้ เราจะ ทำแกงขี้เหล็กกันนะคะ อยากกินขี้เหล็ก แต่ว่ากระบวนการก่อนจะถึงการแกงเนี่ยก็มีหลายขั้นตอนนะคะ เมื่อกี้เราก็ปีนขึ้นไปเก็บขี้เหล็กนะคะ แล้วก็มาเด็ดดอกขี้เหล็ก เด็ดเสร็จแล้วก็มาต้มนะคะ นี่ต้มด้วยไม้ฟืนนะคะ ต้มให้หายขมสักประมาณ2น้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำแรกนะคะ นี่ต้มกับไม้ฟืนค่ะ ใช้พลังงานธรรมชาตินะคะ จากเศษไม้ที่ตกหล่นในฟาร์มนะคะ ก็เก็บมาเป็นไม้แห้งๆนะคะ เก็บเอาไว้ เราก็มาใช้ประโยชน์นะคะ ส่วน เดี๋ยวขี้เถ้าเราก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ นี่ไฟแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยว ต้มให้ดอกขี้เหล็กเนี่ยมันเปื่อยนะคะ เพราะว่าดอกเนี่ยมันจะมีความแข็งกว่ายอดนะคะ ถ้ายอดของขี้เหล็กเนี่ยเราต้ม ไม่นานมากค่ะ สองน้ำเหมือนกันเพื่อให้ความขมมันออกไปบ้างนะคะ แต่แกงขี้เหล็กนี่ถ้าจะให้อร่อยต้องมีความขมอยู่นะคะ ให้มีความขมหลงเหลืออยู่ ตอนนี้กำลังต้มเดือดปุดๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนี่น้ำแรกเดี๋ยวต้มอีก น้ำหนึ่งนะคะ ต้มให้เปื่อยเลย ต้มให้นุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปแกง กับกะทิข้นๆนะคะ เรา